สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุธรรมวิรุณหมาน นายกสมาคมเครือข่ายเกษตรกรรมยั่งยืนจังหวัดลำพูน ยินดีต้อนรับสู่การบอกเล่าเรื่องราว 3 ปีของโครงการกองทุนสิ่งแวดล้อม ที่ดำเนินโครงการโดยสมาคมเครือข่ายเกษตรกรรมยั่งยืนจังหวัดลำพูน โครงการนี้เกิดขึ้นจากความมุ่งมั่นที่จะฟื้นฟูและพัฒนาการเกษตรให้มีความมั่นคงและยั่งยืน สร้างความมั่นคงทางอาหาร และรักษาสิ่งแวดล้อมไปพร้อมกัน ก่อนหน้านี้เกษตรกรในจังหวัดลำพูนเผชิญกับปัญหาและอุปสรรคมากมาย เช่น ราคาพืชผลตกต่ำ การใช้สารเคมีและภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นบ่อยครั้ง ทางสมาคมจึงได้ริเริ่มโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อแก้ไขปัญหาเหล่านี้ โดยมีเป้าหมายหลักคือ การส่งเสริมให้เกษตรกรหันมาทำเกษตรอินทรีย์ การจัดการทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืน และการสร้างชุมชนเกษตรที่เข้มแข็งในปีที่ 1 8 0 14 กลุ่ม ปีที่ 2 9 0 32 กลุ่ม ปีที่ 3 มีสมาชิกเพิ่มขึ้น 341 คน ตลอดระยะเวลา 3 ปีที่ผ่านมา เราได้ดำเนินกิจกรรมต่างๆ มากมายอาทิเช่น การจัดอบรม และการศึกษาดูงานเกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์ การสนับสนุนปัจจัยการผลิต เช่น เมล็ดพันธุ์ ปุ๋ยหมัก การจัดตั้งศูนย์พัฒนาการเรียนรู้ของกลุ่มเกษตรกร เปิดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การพัฒนาผลิตภัณฑ์แปรรูปจากผลผลิตทางการเกษตร การสร้างตลาดให้กับผลิตภัณฑ์ของเกษตรกร ติดตามหนุนเสริมอย่างต่อเนื่อง รวมถึงการเชื่อมโยงเครือข่ายทั้งภาครัฐและเอกชน หน่วยงานภายในและภายนอกของจังหวัดลำพูน ส่วนหนึ่งของโครงการเราก็ได้เริ่มทางตลาดออนไลน์ ทาง LINE Official ทางกลุ่มไลน์ของกาดก้อมหริภุญชัยของเรา ตรงนี้เราก็เริ่มก็ได้ผลพอควรจะพัฒนาต่อไป โครงการของเราประสบความสำเร็จในหลายด้าน เช่น เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้น มีการ MOU โรงเรียน 9 โรงเรียน 3 โรงพยาบาล ขับเคลื่อนนโยบายสาธารณะ ธรรมนูญสุขภาพ พื้นที่รูปธรรม มีตลาดรองรับทั้งตลาดส่วนกลาง ตลาดในชุมชน เช่น กาดก้อมหริภุญชัย ตลาดดอยแก้ว ตลาดบ้านธิ ตลาดทุ่งหัวช้าง รวมถึงการจัดจำหน่ายโดยตรงกับผู้ประกอบการ
เจ้า จื่อนางสาวนิปดีไซลานะเจ้าเนาะก็มาเป็นตัวแทนของกลุ่มกาดก้อมหริภุญชัย ซึ่งกลุ่มเนี่ยบริการช่วยเหลือจากโครงการกองทุนสิ่งแวดล้อมนะเจ้าได้มาทำการตลาดอยู่ที่กาดก้อมหริภุญชัย ซึ่งเริ่มแรกนะเจ้ากาดก้อมหริภุญชัยเนี่ยก็ บ่มีพื้นที่ในการเปิดตลาดเปิดกาดนะเจ้า แล้วก็หลังจากที่ว่ากลุ่มเกษตรกรของจังหวัดลำพูนนำโดย สถาบันวิจัยหริภุญชัยได้นำโครงการนี้มาในการพัฒนาของกลุ่มเกษตรกรทั้ง 8 อำเภอในจังหวัดลำพูนนะเจ้าเฮาก็เลยได้รับโอกาสในการเปิดพื้นที่ที่วัดหน้าวัดพระธาตุหริภุญชัย ในการเปิดตลาดคือกาดก้อมหริภุญชัยของเฮาเนี่ยได้รับผลผลิตพืชผักทางด้านการเกษตรของกลุ่มเกษตรกรจาก 8 อำเภอในจังหวัดลำพูนเพื่อมาจำหน่ายมาส่งหือต่อหือผู้บริโภคได้นำไปบริโภคกันได้นะเจ้า ซึ่งเป็นโอกาสที่ดี ขนาดเลยนะเจ้าว่าโครงการกองทุนสิ่งแวดล้อมเนี่ยได้ให้โอกาสกับกลุ่มเกษตรกรของกลุ่มของจังหวัดลำพูนเฮาเนี่ยได้มีโอกาสในการผลิตในการสร้าง พืชผักที่ปลอดภัยที่ เหมือนว่าสามารถส่งต่อสิ่งดีๆส่งอาหารดีๆให้กับผู้บริโภคได้ซึ่งมันเป็นโอกาสที่ คิดว่าเป็นสิ่งที่หาได้ยากยิ่งนะเจ้าก็รู้สึกภูมิใจเป็นอย่างหนักนะเจ้าที่ได้รับโครงการของกองทุนสิ่งแวดล้อมในครั้งนี้ ซึ่ง คาดหวังว่าโครงการของเฮาเนี่ย จะมีในครั้งต่อๆไปขอให้มีความหวังว่าจะได้รับโอกาสในครั้งต่อๆไปแถมในการพัฒนาคือมันยั่งยืนแล้วก็คือมีการพัฒนาต่อยอดยิ่งๆขึ้นไปนะเจ้าขอบคุณเจ้า
สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณกองทุนสิ่งแวดล้อม และขอขอบพระคุณเกษตรกร ภายในพื้นที่เกษตรกรในจังหวัดลำพูนที่เข้าร่วมโครงการ เกษตรอินทรีย์ และการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร เพื่อเป็นต้นแบบให้กับกลุ่มเกษตรกรอื่นๆ และพี่น้องชาวลำพูน เพื่อขยายพื้นที่ ในความมั่นคงทางด้านอาหาร เพื่อความยั่งยืนของสุขภาพของตนเองและครอบครัว และ พี่น้องชาวจังหวัดลำพูน ขอบพระคุณค่ะ
ใจวรมหาวิหาร จังหวัดลำพูน